ส่วนกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมสร้างบ้านเฉลิมพระเกียรติจำนวนสองหลังให้กับผู้ยากไร้ผู้ยากจนและด้อยโอกาสคือนางสาวสมจิตคำวันอยู่บ้านเลขที่หกสิบสี่หมู่เก้าบ้านทุ่งสว่างตำบลเรนูใต้และนายสุเมธอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบหมู่เจ็ดบ้านหนองแต้ตำบลนาขามอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม โดยดำเนินการก่อสร้างโครงการบ้านเฉลิมพระเกียรติเป็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วนที่ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างและองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกำหนดการก่อสร้างบ้านเฉลิมพระเกียรติจำนวน สิบห้า หลังและในการสร้างบ้านหลังนี้เป็นหลังที่สามและหลังที่สี่ค่ะ